ยอดมูลค่าการค้าระหว่างจีนกับยุโรปกลางและยุโรปตะวันออกแตะ 1.42 แสนล้านดอลลาร์ในปี 2024 เมื่อปีที่แล้วจีนและประเทศในยุโรปกลางและยุโรปตะวันออกมีมูลค่าการค้าเป็นจำนวนเงิน 142,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มมากกว่าระยะเดียวกันของปีก่อนหรืออยู่ที่ 6% ได้ทำลายสถิติสูงสุดในประวัติการณ์ นับตั้งแต่ปี 2012 เป็นต้นมายอดมูลค่าการค้าระหว่างสองฝ่ายได้เติบโตโดยเฉลี่ยต่อปี 9% มีอัตราเติบโตสูงกว่าอัตราเติบโตทางการค้าโดยรวมในช่วง 12 ปี สะท้อนให้เห็นถึงการพัฒนาอย่างมีพลังของความสัมพันธ์ระหว่างสองฝ่าย จีนมียอดมูลค่าการลงทุนโดยรวมต่อประเทศในยุโรปกลางและยุโรปตะวันออกเกิน 24,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นทั้งนี้ระหว่างวันที่ 22-25 พฤษภาคม 2568 ที่เมืองหนิงโป มณฑลเจ้อเจียง ได้จัดมหกรรมจีนและประเทศยุโรปกลางและยุโรปตะวันออก และมหกรรมสินค้าบริโภคระหว่างประเทศ ความสัมพันธ์หุ้นส่วนทางการค้าที่มีศักยภาพระหว่างสองฝ่าย ได้กลายเป็นจุดให้ความสนใจทั่วประเทศจีน อย่างไรก็ตามมหกรรมครั้งนี้ได้ย้ำถึงความสัมพันธ์ระหว่างสองฝ่ายเป็นหลักและแสดงผลิตภัณฑ์จากยุโรปกลางและยุโรปตะวันออกจำนวนกว่า 8,000 ชนิด ที่เน้นเศรษฐกิจจากเทคโนโลยี AI และอุตสาหกรรมอาหาร